ตัวเอง เขามีเรื่องสารภาพอ่ะ เขาทำพลาดไปแล้วอ่ะ
ก็บอกแล้วให้ป้องกันทำไมไม่ฟังกันบ้าง
เขาขอโทษ ก็ขนาดของเขามันไม่มีอ่ะ
ทำไมจะไม่มีล่ะ ที่ไหนๆก็มีขายกันทั้งนั้นแหละ
แล้วจะให้เขาทำยังไงอ่ะ
มาหาเราสิคะที่ร้าน Maximum เรามีฟิล์มกันรอยคุณภาพสูง สามารถติดได้ทุกขนาด แล้วปัญหาเหล่านี้จะหมดไปค่ะ ที่ร้าน Maximum เราให้บริการติดฟิล์มกันรอยหน้าจอทุกประเภท ไม่ว่าคุณจะมีโทรศัพท์มือถือหน้าจอแบบไหน แท็บเล็ตหน้าจอขนาดไหน หรืออุปกรณ์ที่มีหน้าจอแสดงผลทุกประเภท เพียงคุณแวะมาหาเรา เราช่วยคุณได้ค่ะ